โอ้สุดยอดอีหลี เอ้ามายังบักผา
ก็มีเรื่องมาปรึกษาอ้ายแล้วนะ
โอ้ยกูหูแล้ว มึงสิมายืมเงินอีกเศร้าบาทแม่นบ่
ก็แมนอยู่
มันจักเทือแล้วมึงเอาไปเท่าละเศร้าบาทเศร้าบาทเนี่ยมึงจำได้บ่จักเทือแล้วเท่าใดแล้วเนี่ย มึงเอาเงินไปเฮ็ดหยัง มึงติดเหล้าเป็นบ่นี่มึงติดเหล้าขาวเป็นบ่
บ่แมน
มึงเอาไปเล่นการพนันมึงเล่นไฮโลมึงติดการพนันแม่นบ่
โอ้ยอ้ายก็เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน บ่แมนบ่ติดหยังจักอย่างดอก
แล้วมึงเอาเงินไปเฮ็ดหยังเว้ามาดู
ใครบอกก็ได้ แต่ว่าอ้ายกับเอื้อยอะ ห้ามเล่าให้ผู้อื่นฟังเด้ ข้อยอาย
โอ้ยกูบ่บอกกูได้หรอกมึงเว้ามาโลด
นั่นแน่สิเฮ็ดอิหยัง หยอดมาก่อนเทื่อละซาวบาท